ร้ายเหนื่อยมาก คนที่เป็นคนคิดร้ายอะค่ะ เขาจะแบบ ในใจเขาจะเหนื่อยตลอด บางทีก็ถีบ บางทีก็ตบ บางทีก็อะไรอย่างเงี้ย มันก็เล่นไปก็เหนื่อยไปเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอ
ปากบอกว่าเล่นร้ายจนเหนื่อยมากนะคะ แต่ถ้าอ่านบทแล้วคลิก character ไม่ซ้ำกับเรื่องอื่น น้ำผึ้ง ณัฐริกาบอกว่าจะรับได้อีกสักเรื่องก็คงจะพอแล้วล่ะค่ะสำหรับปีนี้ กลัวคนดูจะเบื่อซะก่อนนะคะ เพราะว่าปีเดียวฟาดละครไปแล้ว 5 เรื่อง เป็นบทร้ายเกือบหมดค่ะพอเป็น 5 เรื่อง 5 ตัวละครที่ร้ายคนละแนวสำหรับคนดูก็อาจจะมองว่ายากนะคะ จะแสดงยังไงไม่ให้ซ้ำกัน แล้วก็ไม่สับสนตัวละครจากอีกเรื่องหากในมุมของตัวแม่นางร้ายค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดเลยคือการนำตัวเองออกจากบทเนี่ยแหละค่ะ ยอมรับว่าเคยนะคะเผลอใช้ inner ตัวร้ายความเจ้าอารมณ์มาใช้ในชีวิตจริง จนคนรอบข้างก็ทักค่ะว่านิสัยเปลี่ยนก็เลยต้องหาวิธีบำบัดนะคะ ส่วนตัวนอกจากใช้ธรรมะอีกอย่างที่ได้ผลเลยคือการกลับบ้านไปกอดแมวเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งแฟนคลับนะคะก็ได้เห็นเจ้านายสีขาของคุณน้ำผึ้งบ่อยๆทาง Instagram เนี่ยแหละค่ะ
ต้องเปลี่ยนตัวเองอ่ะ การอินเนี่ยง่ายนะคะ อินเข้าไปเนี่ยง่าย แต่การออกมาจาก character เอาออกมาเนี่ย โคตรยากเลย แต่ยังไงเราต้องออกค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะใช้ชีวิตไม่ได้ ช่วงนั้นก็เล่นโยคะด้วยพอเล่นโยคะมันก็ทำให้เรารู้สึกตัวว่าเรากลับมาเป็นณัฐริกานะน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็โชคดีที่เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเยอะ แล้วมันก็คอยดึงความสนใจเราตลอดเวลาอะไรเงี้ยทำให้เราแบบก็ไม่ได้โฟกัสอยู่กับบทร้ายที่เราเล่น นิสัยเสียแล้วยัง
การเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทร้ายแบบถึงเครื่องนะคะ ทั้งสีหน้าแววตา acting แบบเล่นทั้งตัวทำให้เล่นร้ายเรื่องไหนก็เป็นไวรัลค่ะ มีคนนำไป cover ด้วย ในมุมของนักแสดงเห็นกระแสตอบรับแบบนี้บอกเลยหายเหนื่อยนะคะ แต่ยังมีอีกเหตุผลที่ทำให้น้ำผึ้ง ณัฐริกาไม่เคยปฏิเสธบทบาทนางร้าย เพราะว่าเหมือนเป็นการได้ลงไปค่ะ ค้นจิตวิญญาณด้านลบของตัวละครทำให้ได้รู้จักตัวเองและเข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วยค่ะ
เวลาใครที่มาร้ายกับเราในชีวิตจริงก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เขาต้องมีเหตุผลแหละที่ทำให้เขาต้องร้ายกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะรู้สึกว่าโกรธคนน้อยลง เข้าใจคนมากขึ้นค่ะ รวมถึงเวลาเราร้ายเองนะ เราก็จะรู้ตัวว่าแบบเฮ้ย ตอนนี้เรากำลังร้ายเพราะว่าอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะปรับตัวเองให้ได้
หากไม่ติดว่าปีนี้รับละครจนเต็มโควต้านะคะ แฟนๆ มีสิทธิ์ได้เห็นน้ำผึ้ง ณัฐริกาแสดงละครเวทีด้วยค่ะ เป็นงานบันเทิงอีกด้านที่อยากทำมาพักใหญ่ แถมปีนี้มีคนติดต่อมาแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าก็โดนล็อกตัวจากกองถ่ายถึง 5 กอง เวลานอนยังแทบไม่มีค่ะ มีเวลาก็อาจจะต้องเป็นโอกาสหน้านะคะ จะได้เห็นฝีมือของเธอกันค่ะ